สวัสดีครับเกิดผมแบงค์กาโมเกม caster ผม now you cast game Welcome to Bank's Pizzeria ครับผมนะ ก็ฉลองวันนี้วันฮาโลวีนครับผมนะ 31 ตุลาผมก็เลยหาเกมสยองขวัญมาเล่นครับผมนะ แล้วขึ้นชื่อว่า Channel Bankgarmo ก็ต้องเป็นเกมแนวพวก Freddy อะไรแบบนี้ครับผมนะ แต่วันนี้ผมมีเกม Freddy fan game ครับผมนะ ที่ค่อนข้างจะพิเศษ ตรงที่ทุกท่านก็คงจะดูจากชื่อก็คงจะรู้ว่าผมนะมันคืออะไร เป็นหนึ่งในแฟนเกม Five Nights ของผมนั่นเองครับผมนะ โดยท่านเครฟครับผมนะต้องขอบคุณท่านนี้มากที่สร้างเกมนี้มาให้ผมเขาสร้างเสร็จสักพักใหญ่แล้วล่ะ ผมเพิ่งจะมีโอกาสได้มาเล่นครับผมนะ ผมยังไม่รู้เลยนอกจากนั้นผมนะว่ามันมีอะไร ผมอาจจะเคยเล่นตัว demo ของเขาหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันครับผมนะ ผมก็ความจำสั้นในนั้นยาวรู้กันครับผมนะ ดังนั้นก็จะมาดูกันครับผมนะว่าเกมแฟนเกมที่ทำมาเพื่อผมนี้ จะเป็นยังไงโอเคมา แน่นอนว่าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ข้อมูลคลิปด้านล่างครับผมนะไปหาโหลดกันได้ เนื่องจากคนไทยทำเรามีภาษาไทยให้ด้วยครับผมนะ มา สุขสันต์ฮาโลวีนครับผมนะ มีฝึกสอนเนี่ยมันต้องฝึกสอนเนี่ย ไม่ต้องฝึกสอนก็ได้มั้ง แต่ฝึกสอนก็ได้ <laughs> โอ้ what the hell แล้วทำไมหนังสือพิมพ์ไม่เป็นภาษาไทย แล้วภาพดูนี่ นึกว่านักโทษ the fuck นี่คือภาพผมเองผมนะเกิดท่านไม่รู้ เขาเอาภาพจากไหนเป็นคอดูยาวๆเหมือนกับผีเลยมัน <laughs> เจ้าของพิซซ่าเรียหายตัวไปอ่ะตัวเป็นเจ้าของเหรอ Bankgarmo <laughs> คือคนที่เป็นเจ้าของร้านพิซซ่าเรียที่ popular ครับผมนะ หลังจากเกิดเหตุการณ์สยองขวัญที่ Freddy Fazbear สาขาที่2พิซซ่าเรียของเขาก็ถูกปิดตัวลง ตอนนี้ Bankgarmo ไม่ถูกเจอตัวมาประมาณ2สัปดาห์แล้วตำรวจก็พยายามตามหาเขาอยู่ แล้วก็คนที่ตอนนี้กำลังจัดการพิซซ่าเรีย ก็บอกว่าเขาก็จะเปิดร้านต่อไปอ้าวไม่สนเลย <laughs> แล้วก็มีเนี่ยผมนะรับจ้างงานเดม รับจ้างคนมาทำงานกะดึก มาป้องกันร้าน Bank's Pizzeria จ่ายเป็นรายสัปดาห์ด้วยทำเล่นไป โอ้อ๋อเราต้องกด เพื่อที่ว่าจะสมัครงานใช่ไหมโอเค อ๋อแล้วมีสคริปต์ด้วยผมนะ ทุกท่านเห็นฟอนต์ป่ะไม่เห็นนะเดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นไปข้างบน โอเค สวัสดีฉันคือกอร์ดอนหัวหน้าฝ่ายเทคนิคและผู้ดูแลพนักงาน ถ้าคุณได้เทปนี้แสดงว่าคุณได้รับหน้าที่เป็นพนักงานยามกะดึกของ Bank's Pizzeria แล้วยินดีด้วย ไงก็ตามด้วยเหตุผลหลายอย่าง ฉันไม่สามารถพานายไปฝึกงานได้อะทำไมอะ <laughs> เพราะฉะนั้นช่วยฟังสิ่งที่ฉันจะพูดต่อจากนี้แล้วไปเริ่มงานกันเลย ก็คือเริ่มสดๆเลยไม่ต้องสอนอะไรก่อนให้มันมากความ จัดไป มันจะมีอะไรโอ้ ดูสภาพ รอบออฟฟิศก่อนผมนะมันก็แลดูเป็นเหมือนออฟฟิศธรรมดาเนาะ ไม่มีโปสเตอร์หน้าผมแปะ <laughs> ให้มันน่ารำคาญนะตุ๊กตาอะไรกดได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวมี SD ด้วย S ก็คือหยิบกล้องโอเคแล้ว D อ่ะ D คือมองไปทางเดินแดม ว้าว มันเดินไปที่ห้องนั่นคือห้องไฟเหรอโอเคครับผมนะงั้นเรามาเริ่มฝึกกัน อ๋อมีระบบแท็กคือ เสียงมันดังจริง <laughs> ทิปหนึ่งทำงานของคุณทุกๆคืนของคุณคุณจะต้องทำแท็ก ทั้งหมดของคุณในคอมพิวเตอร์จึงจะผ่านคืนนั้นไปได้กด space ไปต่อโอเค ก็แท็ก แล้วทำไงอ่ะ ออกกดค้างไว้ แดมโอเค อ๋อ ไฟดับไฟดับทำไงอ่ะ ไม่บอกด้วย เด้อ แล้วกดดีมั้ง อุปกรณ์ของพนักงานกะดึกก็จะมีกด E เพื่อเปิดไฟฉายกด space bar เพื่อกดชัตเตอร์ นี่ไฟฉายแล้วเหรอ space bar ชัตเตอร์ ไม่มีจำกัดใช่ไหมถ่ายเรื่อยๆโอเค แล้วไงต่อ ก็ไปต่อแล้วอ๋อแล้วก็มาที่นี่เพื่อตัดไฟใช่ไหมระบบไฟฟ้าทุกครั้งที่ห้องคุณไฟดับคุณจะไปต้องมาสับคัทเอาท์โอเค ย่อ โน่มีฉากสับคัทเอาท์และฉากอะไรที่ทำได้หรูเลยเนี่ยให้อารมณ์เหมือนเป็นร้าน freddy อยู่กันนะ โมเดลภาพเงาอะไรเอาอะไร แล้วกลับห้องไงกลับนี่โอเค กลับมาทำงานต่อว่างั้นคิดว่า อ้าวเอางานเสร็จแล้วเหรอ มีขีดแค่นั้นเหรอ <laughs> นึกว่ายาวกว่านี้โอเคเรียบร้อยผมเนี่ย เมื่อทำเสร็จ2งานก็จบเลย โอเคก็เข้าใจง่ายครับผมเนี่ย โอเคมันจะมีแค่นี้เหรอดูว่าไม่มีแค่นี้หรอกแต่เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะผมนะว่าจะมีอะไรอีกมันสอนแค่นี้เองนะ <laughs> แค่นี้จริงๆเหรอตัวไม่ใช่แต่ก็โอเคมาเริ่มกะแรกกันเลยคือที่หนึ่งกะแรก เป็นไงบ้างออฟฟิศดูดีใช่ไหมเล่า ฉันรู้เราขาดพนักงานกะดึกมานานแล้วที่นั้นเลยไม่ได้รับการดูแลสักเท่าไหร่ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกนะเพราะฉันมีเรื่องที่สำคัญมากกว่า อย่างแรกเลยในตอนกลางคืนหุ่นยนต์ Animatronics จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด ซึ่ง Animatronics แทบทุกตัวจะมีโอกาสเดินไปที่ออฟฟิศสูง เพื่อความปลอดภัยเราจึงมีวิธีปฏิบัติกับพวกมันอยู่แล้วถ้า Animatronics พยายามเข้ามา ซึ่งถ้าตามตารางแล้วเราจะค่อยๆเพิ่มจำนวนของ Animatronics ในทุกๆคืนจนกว่าตารางใหม่จะออก ค่อยๆเพิ่มเหรอไม่เพิ่มได้ไหม เพราะงั้นคืนนี้ Animatronic เคลื่อนไหวแค่หนึ่งตัวก็คือแบงค์อ้าว หัวหน้าไม้เหรอ เดี๋ยวนะ ตูเจ้าของร้าน Bank's Pizzeria ตั้งชื่อหุ่นว่าชื่อแบงค์ตูนี่แม่งโคตร <laughs> <laughs> แบงค์จะมีการเดินที่สเปซสปานิดนึงแต่สุดท้ายก็มีโอกาสไปที่ออฟฟิศอยู่ดีโอเค สังเกตดีๆว่าดวงตาของมันคือสีอะไรเมื่ออยู่หน้าทางเดิน ถ้าเป็นตาสีเขียวให้ส่องไฟฉายไปที่ตาของแบงค์มันจะเดินกลับไป แต่ถ้าเป็นตาสีแดงแล้วเราก็ อย่าสนใจมันเตือนแล้วนะโอเคก็คือหนีเลย ไงก็ตามโชคดีกับการแรกนะฝันดี ฝันดีอะไรเรา <laughs> ตูมาทำงานไม่ได้มานอนโอเค มาดูกันนะผมนะ ก็คือหุ่นจะเพิ่มมาตามคืนใช่ไหมคืนที่5ก็เพิ่มมา5ตัวว่างั้น โอเค งั้นเราก็ทำงานด้วยกันมี checking list ก็คือต้องเขียวให้มันเต็มคำใช่ไหม นานเหลือเกิน ให้เดามันน่าจะไม่มีอะไรมาขวางเรามั้งเราทำได้เลยจนกว่าไฟจะดับ เพราะเขาไม่ได้บอกว่ามันจะบุกเข้ามาถึงห้องนี้ งั้นต้องทำจนเสร็จเลยแล้วกันนะเสร็จเป็นอย่างนั้น กดกลับไปก่อนได้ไหมโอเค ถ้าไฟไม่ดับเราก็ไม่จำเป็นต้องเดินไปห้องอื่นเลยเราก็ทำไปเรื่องของเราไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้บอกว่าโอ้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  ตาแดงโอเคแล้วก็เพ่นใช่ไหม อย่าไปยุ่งกับมันแล้วก็ไม่ยุ่ง แล้วเราทำไงอ่ะ เราไม่ยุ่งกับมันแล้วเราทำไงอ่ะ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะ เขาแค่บอกว่าไม่ยุ่งกับมัน แต่เราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนั้น <laughs> ไปยังไปแล้ว โอเค ถ้าผมไม่ออกมาดูผมจะโดนกัดไหม แน่ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมทำต่อไปแม่งต้องกัดคอตัวแน่เลย ไปยัง โอเค ต่อ เบส The Park จะมาก็มา อ๋อเราแค่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้มันก็หายไปโอเคโอเคโอเคผมก็รอมันอยู่ได้ ก็คือเราต้อง จ้องมันแล้วกลับเข้ามาก็กลับไปจ้องมันเดินไปเดินมาโอเค อือฮึโอ้ไฟเขียวป้าบเขาให้เอาไม่ไฟฉาย เดี๋ยวนะไฟฉาย E เอ้า กูโดนกัดได้ยังไงบอกว่าเอา E ไฟฉายสองหน้าพี่เหรอต้องการรักษากด Q โอ้มีการพันผ้าพันแผลด้วยผมนะโอ้ what the fuck <laughs> นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่เกมที่ยามมีผ้าพันแผลดูแลตัวเองได้ ก็บอกให้ส่องหน้ามันด้วยไฟฉายพี่เหรอทำแล้วโดนกัดเฉย ไฟดับด้วยเอาเข้าไป ไฟฉายสองหน้า เอ้า แล้วทำไมรอบนี้สำเร็จ <laughs> หรือว่าเพราะว่าผมเผลอไปนั่นถ่ายภาพใส่หน้ามันมันเลยโกรธวะ สงสัย เมื่อกี้น่าจะพลาดเพราะว่าถ่ายรูปใส่หน้ามันมันเลยกัดคอ ถ้าผมส่องแค่ไฟฉายมันน่าจะไม่ทำอะไร โอเค ผมค่อนข้างชอบนะเกมมันค่อนข้างจะเรียบง่ายเลยอะ แต่ว่านั่นหุ่นแบงค์เหรอ นี่คือหุ่นที่ควรจะเป็นผมมาเดี๋ยว <laughs> มันก็หล่อดี เอ้า อ๋อ มันก็จะจ้องมันมันก็เดี๋ยวมันก็ไปเองด้วยแหละ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าสับไปสับมาน่าจะเร็วกว่า สับห้องไปมา แต่ผมจบงานแล้วผมนะ จบงานแล้วคือจบเลย โอเค อ๋อ ก็เข้าใจไม่ยากนะ ผมชอบอะไรที่เข้าข้างเข้าใจไม่ยาก แต่ว่าท้าทายตอนเล่น ต่อไปก็นี้ผมนะ เฝ้ามอง นี่มันมือแบงค์ ทำอะไรแบงค์ เรียกตัวเองทำไม แบงค์ทำอะไรแบงค์ แบงค์ แบงค์ <laughs> ไง กะสองแล้วสินะคืนนี้ วันนี้ก็เหมือนเดิมเข้าเรื่องเลยแล้วกัน วันนี้มี Animatronics เพิ่มมา1ตัวที่เคลื่อนไหว Brother <laughs> เดี๋ยว แบงค์ Brother น้องตัวแหละ <laughs> Brother มีการเดินที่ตายตัว ซึ่งก็รวมถึงออฟฟิศด้วย การใช้ชัตเตอร์จะใช้ได้ต่อเมื่อมันอยู่ใกล้พอ ยังไงอะ ให้แน่ใจว่ามันอยู่ใกล้มากๆ ค่อยกดชัตเตอร์ทันที การที่กดชัตเตอร์ตอนที่มันไม่ใกล้พอจะไม่ช่วยอะไรเลยอะ แค่นั้นแหละวันนี้ โชคดี ไม่ฝันดีแล้วเหรอ <laughs> โอเค ผมจะมีตัว Brother เราไม่รู้ว่า มันจะมาอีท่าไหน มันจะมีเสียงมาก่อนที่มันจะมาอีกไหม คือผมไม่รู้ผมต้องมาคอยยืนเฝ้าหน้าประตูหรือเปล่า หรือว่าแค่รอเสียงก็ได้ ถ้าแค่รอเสียงก็ได้จะได้กดงานไป พอเสียงมาแล้วค่อยออก เสียงไม่มาก็ไม่ออก ถ้าปกติเกมอื่นผมจะออกไง ยาวไป เสียงไม่มาตัวไม่ออกนะเว้ย ยังไม่มา โอ้มาแล้วโอเคฮึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวยังอยู่ อ๋อ มันจะไม่หายไปที งั้นเราก็ยืนจ้องมันจนกว่ามันจะไปก็ได้ go go แน่ ก็ไปเรามีกล้องแต่ยังไม่เขายังไม่บอกให้เราได้ใช้เลยเนาะ แล้วไอ้นั่นอยู่ไหน brother อ๋อ นี่ brother ดิ ตาขาว อ๋อ ต้องกดชัตเตอร์ให้มันเข้ามาใกล้ก่อน โอเค ชัตเตอร์กด space bar เป๊ะ ยังไม่ใกล้พออีกเหรอ โอเค ให้มันอ้าปากก่อนนะผมน่าจะใกล้พอ รับทราบ โอเค งั้นผมก็น่าจะเข้าใจการรับมือ ของ brother กับ bank แล้วผมนะ เออ ไฟฉาย เข้าหน้าผมนะยิงไฟฉายเข้าหน้าโคตรโหดเลย <laughs> เออ รูปแบบการเล่นค่อนข้างเบสิกแต่ว่าเข้าใจง่ายครับผมนะ แล้วก็น่าจะยากขึ้นตามคืนที่ผ่านไป โอเคอันนี้เราต้องยืนรอมัน เข้ามาใกล้ๆเพื่อจะได้ถ่ายรูป ไอ้นี่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่ แชะเข้าให้ แต่งานรอบนี้เหมือนเยอะขึ้นเรื่อยๆปะเนี่ยตอนนี้มี5งานผมนะแล้วขึ้นนี่อย่างช้า ช้าจริงอะไรจริง เร็วๆหน่อยขมเมาแมน เดม อืดมาก <laughs> ส่องไฟฉายปี้ บลาย ชอบกดผิด เดี๋ยวอย่างที่บอกไปผมนะเวลามันมาด้วยเสียง พอรู้แบบนี้จะทำงานสบายไม่ต้องมานั่งเกรง ดีดีดี มาอะ ต่อไปจะใส่หน้า เรียบร้อย มาอะ มา brother พี่น้อง แต่หุ่นพวกเองก็หน้าตาคล้ายๆกันอยู่นะเปลี่ยนแค่สีตัวแค่นั้นเอง ยืนจ้องหน้า จะมาก็มาแชะเขาให้ ไม่มาบ่อยไว้หลังๆผมอยากจะลองไม่สนใจมันแต่ขอผ่านคืนนี้กัน <laughs> อยากจะลองทำงานแบบไม่สนใจเสียงเดินก็คงจะตายแต่ผมจะรู้ว่าจะตายยังไงเดี๋ยวขอผ่านคืนนี้ก่อนค่อยว่ากัน เรามาเล่นทั้งทีต้องลองดูฉาก jump scare ผมเนี่ย ผ่านโดยที่ไม่ดูฉาก jump scare มันก็ไม่ได้ เตรียม คือถ้ามันเป็นตาแดงแบบนี้ผมไปทำต่อได้เลยไหม <laughs> บอกไม่ต้องสนใจไม่เห็นต้องไปทำคอมต่อแล้วเนี่ยอะไรแบบนี้ ให้เดาว่าอาจจะไม่ได้อาจจะต้องรอให้มันไปแล้วค่อยทำต่อ ถ้าทำต่อเลยโดยที่มันยังอยู่อาจจะมาตบหัวเราก็ได้ เดม มาถ่ายรูปกัน brother Come on brother brother นี่ตาขาวมากขี้ขลาดตาขาวกว่าเราไม่ด่ามันดิ <laughs> ไปวัดโอเคไม่เป็นไรซึบเรียบร้อยแล้วก็ไปต่อเลย สับคาดาว อย่างไว มาถึงอันสุดท้ายครับผมนะ แต่มันใช้เวลาจริง นี่ กดผิดเดียว ไกลแล้วผมนะ แม้นไฟดับทำไมอยู่ไฟดับรัว ช่างมันก็แล้วกัน ถ้าเกิดตอนมันไอ้พวกนั้นยืนอยู่แล้วผมจะเดินสามารถอ้าว เนี่ยถ้าเกิดมันยืนอยู่แบบเนี้ยผมเดินไปตัดไฟแบบไม่สนใจแม่งได้ไหม <laughs> ช่างมันอะไรแบบนี้ผมเนี่ย อ๋อรอบนี้มาไวเว้ย บางทีมันก็ยืนค้างบางทีมันก็มาไว ประเด็นคือถ้าเกิดว่ามีตัวอื่นแล้วเราต้องมารอมันกว่ามันจะเข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเสียเวลาก็ได้ แมน อ๋อผมจะเห็นมุมขวาบนนะผมนะมันคือตำแหน่งห้อง ตัวเล่นมามันจะสังเกตมันมี3ห้องที่เราเดินได้ A กับ D แล้วก็มีห้องตัว S ที่เป็นประตูไม่รู้ประตูไปไหน ไฟดับเยอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตัดไฟอยู่ใจเย็น คิดว่าผมก็น่าจะเดินไปห้องตัดไฟได้เพราะว่ามันไม่ได้ไปทางนั้นไงผมไม่ได้ตรงไปเหมือนผมไปซ้ายขวามากกว่า ไอ้นี่มันมาอยู่ข้างหน้าเรา เราเดินผ่านมัน ดังนั้นตอนที่มันอยู่เราก็น่าจะเดินไปตัดไฟได้ไม่ต้องกลัว บิชเรียบร้อย คืนที่3บิ๊กบิ๊กบิ๊ก คืนที่3หลบหลีกโอเคหลบหลีกคืออะไรโหมจุกเหรอเฮ้ย หุ่นคล้ายๆ freddy แล้วเนี่ยทำเล่นไป แต่อย่างที่บอกไปผมนะรอบนี้ผมจะขอลองตายดู ไงคืนที่3วันนี้งานเยอะนิดนึงนะพอดีของเพิ่งมาส่งนะเลยต้องให้นายช่วยเช็คซ้ำและก็ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ นายรู้จัก spring lock suit ไหมเอาแล้วผมนะมาแล้ว Springtrap ตัว <laughs> หุ่นยนต์ที่มีระบบกลไกเหมือนกับ animatronic แต่สามารถใช้เป็นใส่เป็นชุดมาสคอตได้ ถึงจะยังไม่สมบูรณ์แต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่ Spring Lock Suit ถูกเก็บไว้ที่ห้องเก็บของเก่าหรือก็คือด้านหลังโถงทางเดินข้างๆออฟฟิศของนายนั่นแหละ Spring Lock Suit จะมีอยู่2ตัว ฉันจะสรุปง่ายๆเลยนะ กระต่ายสีเหลืองมันจะแพ้แสง ใช้ชัตเตอร์ใส่มัน โอเคหมีสีทองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจำไว้แค่อย่างเดียว อย่าขยับเด็ดขาด โอเค นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้ เจอกัน เคครับผมนะ มีตัวเพิ่มเข้ามาเฉียด อย่างแรกที่ผมอยากจะลองก็คือ ผมจะลองทำงานโดยไม่สนเสียงเดิน ดูดิเป็นยังไง <laughs> อย่า โอ้รอบนี้แม่งมีตั้งตาไอ้6อัน ปาร์คไม่ไร Power by Upton Robotic พลังงานโดยหุ่นยนต์ Upton อะไรอย่างเงี้ยเหรอ มันก็ไม่มาเนาะ กูทำเสร็จแล้วนะ1อันเนี้ย ไม่เสียงไม่โผล่นะเว้ย มาแล้วผมนะ ผมจะรู้ว่ามันใช้เวลาแค่ไหนกว่ามันจะโดนแม่งตัดไฟเลยเหรอวะ มันบังคับให้ผมต้องเดินไปผมนะ โอเคงั้นช่างมันกัน เนี่ยอย่างเมื่อกี้หรือว่าทำนานไปมันจะตัดไฟเอง ถ้างั้นเราก็ทำยันตัดไฟตลอดเวลาเลยก็ได้ไหมดูไปอ่ะผมลองไม่สนใจไปด้วยนะ อยู่นั้นก็อยู่เข้าไปไม่แคร์ ทำงานต่อ ก็ได้มั้ง มันจะทำให้ผมรู้ว่าถ้าเกิดมันตาแดงผมทำงานต่อเลยไม่ต้องใส่ไม่สนใจแม่งให้มันยืนนั่นไป เหมือนจะใช่ด้วยครับผมนะโอเค ถ้าเป็นตาแดงกลับมาทำงานได้ เสียงอะไรอะ เดี๋ยวประตูเปิดเหรอ ไปดาเบี้ยว เมื่อกี้เสียงอะไรอยู่ตรงข้างหูตู เอา จะมาก็มา เฮ้ยวัดเดอะโอ้แม่งกัดหัว เอ๊ะมันมาจากไหนไง แม่งกัดหัวผมเลยครับผมนะแต่เหมือนเกมนี้เราจะโดนทีเดียวไม่ตายมั้ยนะ เสียงอะไร นี่คือเสียง freddy เหรอ ไอเสียง ไปแก ไม่รู้คือเสียงอะไร แต่ฮิวก่อน แล้วคือเราโดนกัดแล้วก็ฮิวต่อได้ด้วย เอ้า ริงล็อกตบตู ก็ฮิวเอาฮิวไม่ได้เหรอมันฮิวได้แค่ครั้งเดียวสึก โอเคครับผมนะ ได้เกิดเรารอสักแป๊บหนึ่งโดนกัดหัวโอเค คุณถูกจัดการโดย brother กะเวลาให้ดีแล้วมันเข้าใกล้สุดแล้วกดชัตเตอร์ แต่ว่ามีเวลาอยู่นิดนึงก่อนที่เราจะโดนกัดตายผมนะ เวลาตายก็ด้วยตัวไหนก็จะมีบอกด้วยใช่ไหมว่าเราทำยังไงน่าสนใจครับผมนะ แต่ก็โอเคผมนั่นคือ part แรกของเกม Welcome to Bank's Pizzeria ครับผมนะก็น่าสนใจใช่เล่นครับผมนะผมเล่นมาถึงคืนที่3แล้วรูปแบบการเล่นค่อนข้าง เข้าใจง่ายผมชอบมากไปท้าทายในตัวละครหรือเกมแทนอะไรแบบนี้ ต้องขอบคุณท่านเครปอีกครั้งผมที่ทำเกมนี้มาโอเคใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นการใจผมสำหรับงานใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่อก็กดไลค์กันเยอะผมนะแล้วก็สุขสันต์วันฮาโลวีนครับผมนะขอให้คืนนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีโดยไม่เจอผีหลอกรับวันฮาโลวีน <laughs> สวัสดีไปก่อน goodbye หมวย good night พิว